เรวดี
หลังๆเป็นอะไร หลังๆลายออกเริ่มเป็นอะไร
ดาวร่าย
<laughs> ดาวร้ายเรวดีสีทองเหรอ
เออ
เขาจะได้รู้จักกันในโคราชใช่ไหม เอ้ย ลายแกเป็นนางเอกไม่ไหวตอนนั้น <laughs> ยายนางเป็นลิเกเหรอ อย่าไปบอกแกเด้อเดี๋ยวแกสะดุ้งยายนางจะรู้เรานินทาแก พอร้องเพลงพอ ติ้งให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
พ่อต้องเป็นมัสวินด้วยนะคะ
ครับ
ตัวไหนพ่อ
เป็นมัสวินเนี่ย คู่กับตัวดำดงนะ
เดี๋ยวหนูตัดคลิปไปโพสต์ตุ้มมาลายพ่อนะคะพี่กิ๊กอุ้ยได้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แจ้งด้วยเนาะพอดีว่าจ้าเขาตุ้มมากี่บาทแล้วพ่อไม่มีแอป <laughs> แกเลยไม่รู้เดี๋ยววันนี้ให้ออกจากนี่ไปก็เอาสมุดไปปรับเอาเนาะ จะได้รู้ว่าวันนี้มียอดเท่าไหร่ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพ่อแฝดน้องนุ่น
ขอบคุณครับ นะครับ
เคยนั่งดูลิเกพงศักดิ์ครั้งเดียวที่ชัยภูมิแต่ตอนนี้ตามน้องนุ่นครับโอเค ยายนางเป็นโหล <laughs> ตรงให้พ่อ5ใบแดงค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายนางก็เจ๊กิ๊กเรานั่นแหละ <laughs> หาว่าหลายสมัยก่อนหนูไม่เป็นงี้เด้ งามเลยเด้ ตัวเท่าไอ้นุ่นไหม ตัวน้อยกว่าอีก
ตัวเล็กๆแบบนั้นแหละผอมๆอย่างนั้นแหละ
จะจ่อยไหมล่ะ ตอนนี้ได้ยายนางมาเต็มๆเลย ตอนในกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะยายนางเป็นนางโกงใช่ นางโกงโคราชชื่อเรวดีสีทองตอนนี้ก็เหลือรูปลิเกรูปเดียว
อืม
ในบ้านเหลือรูปเดียวเท่านั้นไม่มีอีกแล้ว
ใช่ ตอนแต่ก่อนมันไม่ค่อยถ่ายรูปมันไม่ให้เขาถ่าย ทุกวันนี้มันก็ลบสื่อไม่ให้เขา
พี่กิ๊กเล่นโอ้ยไม่ได้เล่นหรอกจ้ะทุกคนพี่ไม่ได้เล่นหรอกเด้อพี่ขออยู่เบื้องหลังนะคะ
ถ่ายกัน
ต้องไปหาซื้อเรวดีสิหาชื่อเรวดีสิมันไม่มีหรอกสมัยก่อนมันไม่เข้าถึงสื่อแบบนี้เนาะมันก็จะหาไม่เจอหรอกจ้ะพอพกมาไหมไม่มีหรอกจ้ะ
ไม่มี
เคยเอามาให้หนู
เพราะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีมันถ้าใครจะถ่ายรูปก็คือไปถ่ายร้านถ่ายรูปแล้วเอามันติดสำนักงาน
แกเคยเอามาให้หนูดูอยู่แล้วอะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เอามามีเหลือรูปเดียวค่ะ
ใช่
เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู เด้อยายนางงามจน
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันถ้าคนจะถ่ายรูปก็ต้องไปแต่งหน้าที่ร้านถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายออกมาเอามาติดสำนักงาน
เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้จะต้องไปรอร้านถ่ายรูปอะไร
เขาบอกว่าพ่อแกล้งยายนางแล้วล่าสุดเข้าใจคำว่าแกล้งไหม
อืม
แกล้งก็คือเอายายนางมา เมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เอาเขาก็เป็นนางเอกจริงๆไม่งั้น แต่ออดบอกว่าตกหลุมรักนางเอกนะ
นั่นเนี่ย
ตัวน้อยๆทั้งหมดเลยอยู่ไปอยู่มา
ตัวเท่าไอ้นู่นนั่นแหละ
อยู่ไปอยู่มาตัว <laughs> อยู่ไปอยู่มาตัวเท่าช้างนะคะ พ่อน่ารักสนุกวันนี้นางจามแล้วมั้งน่าจะค่ะทุกคน